ครับ
ได้เสร็จยัง
ครับ
โอ้ต้นเดือนจะจะถ่ายได้ไหม ดีแล้วครับ
สองละ
จะตอบเลยว่า
เนี่ยอันนี้สุดยอดเลย
กลางหัวน่ะ
เขียนอะไรบ้างครับ มองไม่เห็นมองไม่เห็นนะ
เท่าไหร่ถือว่าเป็น เท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นไม้ท่อนใหญ่อะ
ครับก็คือครั้งนี้เนี่ยเป็นไม้ไม้ใหญ่เกือบทั้งหมดและเป็นการจับล็อตใหญ่เพราะว่าร้อยกว่าท่อนนะครับซึ่งปกติเนี่ยจะมากันแค่สามสิบท่อนเรือหนึ่งลำอย่างเงี้ยครับตรงนี้ใช้เรือตั้ง หลายลำนะครับ ก็ ไม้ใหญ่มากประเมินมูลค่าก็อยู่ประมาณสามล้าน บ้านเรานะครับ ถ้าไปฝั่งโน้นก็ต้องต้องคูณขึ้นไป ครับ
กลุ่มรถนี้นี่ตรวจยึดได้ที่ไหนครับช่วงไหนครับ
จะคุยกัน
บอกให้น้องเอา
กาแฟให้